เวลาคุยภาษาอังกฤษกับลูกโยน grammar ทิ้งไปได้เลย กลัวลูกใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษปนกัน จนพูดไม่รู้เรื่องมันมีแบบนั้นจริงๆ
Pinpoint.
ทำไมควรเริ่มเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็ก พ่อแม่หลายคนกลัวที่จะเริ่มสอนภาษาที่สองให้กับลูก กลัวว่าจะเริ่มเร็วเกินไป กลัวลูกจะพูดช้า กลัวจะพูดภาษาแรกไม่ชัด จากประสบการณ์ของพลอยเองนะที่พูดทั้งไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษกับลูกตั้งแต่ลูกยังนั่งไม่เป็นเลย เพราะอยากให้เราทิ้งความกลัวทั้งหมดไป นั่นเป็นความกลัวของเราไม่ใช่ความกลัวของลูกพลอยจะบอกถึงข้อดี 5 ข้อว่าทำไมควรเริ่มฝึกภาษาให้ลูกตั้งแต่เล็กๆ ข้อ 1 ลูกไม่ต้องพยายาม เด็กเรียนรู้ภาษาจากสัญชาตญาณ ไม่มีเด็กคนไหนที่แบบขึ้นป.1 แล้วยังไม่พูดเลยสักภาษา ทุกคนพูดได้เหมือนกันหมด แต่เริ่มช้าเร็วไม่เท่ากัน บางคนเริ่มพูดคำแรกตอน 8 เดือน บางคนเริ่มพูดตอน 2 ขวบ เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน ยิ่งเราเริ่มใช้ภาษาเร็ว ภาษานั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งของความเข้าใจของเขา โดยที่เขาไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรมากมาย เรียนรู้ไปตามธรรมชาติ ยิ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ใช้ทุกวันทำทุกวัน ความเข้าใจจะยิ่งมาเร็ว หมายถึงว่า ให้คุยเป็นประโยคสั้นๆ หรือว่าคำสั้นๆนะ สมมุติลูกกำลังจะใช้มือหยิบข้าวเข้าปาก แล้วเราหันไปถามว่า Do you want to use your spoon? แล้วเอาช้อนจับใส่มือ ทำไม่กี่ครั้งหรอกลูกจะรู้เองโดยธรรมชาติเลยว่า spoon คือช้อน การเรียนรู้คำศัพท์แบบถามลูกว่าช้อนภาษาอังกฤษคืออะไรคะ อันนี้พลอยไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้แบบไม่ยั่งยืน ถ้าเราไม่ได้ถามแบบนี้ทุกวัน 100% คือยังไงก็ลืม เพราะเขาไม่ได้เอาคำคำนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวัน พอไม่ใช้ปุ๊บวันหนึ่งมันก็จะเป็นแค่เสียง เป็นแค่อะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่มีความหมาย ข้อ 2 เด็กหูดีแยกเสียงได้ เด็กเล็กมีความสามารถอย่างหนึ่งที่ผู้ใหญ่ไม่มีก็คือเขาสามารถแยกเสียงได้ชัดเจน P P V V W W ไม่มีเสียงไหนเหมือนกันเลยสักเสียง ถ้าเด็กได้ฟังเสียงต้นแบบที่ถูกต้องเขาจะสามารถเลียนเสียงได้แม่นยำมาก เดี๋ยวนี้มีของเสริมพัฒนาการด้านภาษาเยอะมาก ทั้ง CD Talking Pen YouTube Netflix เลือกในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับลูก นั่งฟังกับลูก ทำกิจกรรมกับลูก ถึงแม้ว่าตัวเราเองจะพูดภาษาอังกฤษได้ห่วยมาก แต่พอย confirm เลยว่าลูกจะทำได้ดีกว่าเรา ในวัยที่เขายังอ่านเขียนไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ ข้อ 3 เด็กเล็กมีเวลา เวลาของเด็กมีให้กับการเล่นแทบจะทุกนาทีที่ตื่นนอน ในหัวเขายังไม่ได้คิดอะไร เราเล่นกับลูกผ่านภาษาอังกฤษได้เลย วิธีนี้เป็นการเรียนภาษาแบบไม่กดดัน เป็นวิธีที่ดีแล้วก็ได้ผลมาก ลูกไม่เครียด และทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกมั่นใจกับการใช้ภาษา ลองนึกถึงว่าพอลูกขึ้นป.1 เขาจะต้องเริ่มเรียนคณิตศาสตร์ เรียนเขียน เรียนอ่าน เรียนว่าย เรียนสังคมวิทยาศาสตร์ เริ่มมีวิชาการ แล้วยังจะต้องมาเริ่มเรียนภาษาที่2อีก ตอนนี้หัวเขาจะแบบ รับได้ไม่เยอะแล้ว เพราะเขามีอีกเยอะแยะมากมายในหนึ่งวันที่ต้องเรียน ไม่ใช่แค่เรียนภาษาอย่างเดียว ข้อ 4 พ่อแม่สอนเองไม่มีผิดถูก เวลาคุยภาษาอังกฤษกับลูก โยน grammar ทิ้งไปได้เลย พอโตขึ้นลูกไปเรียนเองได้ แต่สิ่งที่เราได้ให้ลูกคือความกล้า ความมั่นใจ ความภูมิใจในตัวเอง เรียนกับพ่อแม่ที่บ้านไม่มีผิดไม่มีถูก ลูกจะพูดอะไรก็ได้ จะพูดผิดแม่ก็ไม่ว่า ขอให้เข้าใจกันก็พอ พอลูกเข้าโรงเรียนเขาจะเอาความมั่นใจตรงนี้แหละมาใช้ ถึงเวลานั้นคุยกับครูฝรั่งลูกก็จะกล้าพูด แล้วเขาจะเริ่มเรียนรู้เพิ่มเติมจากครูเอง เด็กที่เพิ่งมาเริ่มเรียนภาษาตอนประถมอาจจะเจอปัญหาที่ไม่กล้าไม่มั่นใจพอเริ่มโตแล้วรู้จักผิดถูก พอทำผิดก็จะอาย นอกจากอายแล้วยังเสียกำลังใจในการเรียนอีกทำให้ไม่อยากเรียน หรือบางคนอาจจะไม่ชอบภาษาไปเลย เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยต้องกล้าก่อน กล้าและมีความมั่นใจที่พ่อแม่สั่งสมมาให้ตั้งแต่เล็ก เขาก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมาก 5. ปลูกฐานการอ่าน ปกติจะเห็นว่าพลอยสอนอ่านออกเสียงซะเยอะ โฟนิกนี่เด็กบางคนสามารถอ่านได้หมดนะ แต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเลยสักคำ อันนี้เป็นเพราะว่าคลังคำศัพท์เขาน้อย โดยปกติของการเรียนภาษาแบบธรรมชาติจะเป็น step คือ 1. ฟัง 2. พูด 3. อ่าน 4 เขียน ถ้าปกติลูกเราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลย แล้วมาเริ่มอ่านโฟนิกเขาจะข้าม step ที่ 1 กับที่ 2 มา เทียบกันกับเด็กที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารมาก่อน เด็กที่สื่อสารได้ก็จะสามารถอ่านได้เร็วกว่า แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เขากำลังอ่าน ไม่ใช่แค่อ่านได้อ่านไปงั้นๆ ข้อ 6 นี้พลอยแถมเคล็ดลับให้พ่อแม่ที่กลัวลูกใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษปนกัน จนพูดไม่รู้เรื่องมันมีแบบนั้นจริงๆ แต่เป็นสิ่งที่เราป้องกันได้ วิธีนั้นคือเราต้องไม่พูดแบบนั้นกับลูก ถ้าเราพูดปนไทยคำอังกฤษคำลูกก็จะพูดแบบนั้นตาม อย่างจะถามลูกว่าเอานมไหม Do you want นมไหม อย่าทำเป็นอันขาด จะไทยก็ไทย จะอังกฤษก็อังกฤษเป็นประโยคเดียวให้จบ ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษต่างกันมาก การใช้คำการออกเสียงรูปประโยค เอามารวมกันปุ๊บ มันจะกลายเป็นภาษาต่างดาวทันที เพราะฉะนั้นอย่าทำ หรือถ้าทำอยู่ก็จงหยุดตั้งแต่วันนี้ ถ้าเป็นไปได้ให้คนใดคนหนึ่งในครอบครัวคุยภาษาอังกฤษส่วนคนคุยภาษาไทย แยกกันไปเลย เด็กสามารถแยกแยะได้ดีมาก เขาจะไม่เอาภาษาไทยมาพูดกับคนที่พูดอังกฤษ แต่ความยากคือทั้งสองคนต้องใช้เวลาพูดคุยกับลูกให้ได้มากเท่าๆกันด้วยนะ แบบนั้นก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมาก หลังจากรู้ประโยชน์ของการเริ่มเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เล็กๆแล้ว ถ้าใครยังไม่เริ่มสอนสามารถเริ่มได้เลย ไม่ต้องรอให้โตแล้วมาเรียนนะ ใครยังไม่เริ่มสอนมาแชร์กันหน่อยว่าทำไมถึงยังไม่เริ่ม หรือถ้าเริ่มแล้วมีอุปสรรคอะไรบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามช่อง Pinpoint English กับ Facebook Fanpage ลูกเราต้องพูดอังกฤษได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Pinpoint.